โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมา test กล้องนะครับ ก่อนส่งนะ กับ yashica electro 35 gsn ตัวนี้ ดูภายนอกสวยนะ เป็นรอยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเช็ดไปให้อีกทีนะ เป็นรอยนิ้วมือ ด้านบน โอเค แต่ก่อนอื่นเลยก่อนมา test ตัวนี้ อยากจะแจ้งไว้ก่อนว่า กล้องตัวนี้เจ้าของส่งมาไว้กับพี่หนึ่งนานแล้วนะ แต่ทีเนี้ยไอชุดชัตเตอร์ตัวเนี้ยกับตัววัดแสงอ่ะมันไม่ทำงานที่ติดมากับกล้อง ทางเจ้าของก็เลยไปหาอะไหล่ส่งมาให้นะครับ เป็น GSN อีกหนึ่งตัว ซึ่งสภาพที่ได้มาถ้าใครดูในเพจก็น่าจะเห็นนะ อันนี้พี่หนึ่งก็เลยหยิบมาให้ดู สภาพภายในที่ได้มานะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นสนิมทั้งหมดนะ เป็นสนิมทั้งหมดเลย แล้วก็ภายในด้วย อาจจะเปิดยากนิดนึงนะครับ อันนี้คือภายในนะ สำหรับตัวที่หาอะไหล่มาเปลี่ยน แล้วก็ส่วนหัวกะโหลกหรืออะไรเนี้ยก็จะอยู่ในถุงนี้นะครับ แล้วก็จะในกล้องเนี่ยมี CR123A มา 1 ก้อนกับ LR44 อีก 1 ก้อนนะ ที่ติดมากับตัวกล้อง ก็พี่หนึ่งเทสตั้งแต่เปิดกล่องรับพัสดุแล้วนะครับ แล้วก็ส่งให้ดูเรียบร้อยแล้วเนาะว่าตัวกล้องที่มาเป็นแบบนี้ ซึ่งสภาพที่มาคือต้องการที่จะเปลี่ยนชุดนี้ คือเดิมชุดนี้เป็นของตัวนี้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ต้องการเอาชุดนี้จากตัวนี้เอามาเปลี่ยนกัน เพราะว่าตัวนี้ไฟไม่เข้าระบบ ไฟไม่เข้าวัดแสงนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เลยลองเทสจากตัวนู้นไปละ ลงในคลิปเทสไปละ ตั้งแต่เปิดกล่อง ก็ทีแรกก็ดูว่า ไฟเข้าปกติ การทำงานโหมด auto ปกติ เช็คดู ISO วัดแสง ตอนแรกก็หมุนโดยที่ไม่ได้เช็คดูข้างใน หมุนจากข้างบน ก็คิดว่าไอตัวม่านวัดแสงมันจะเปิด แต่จริงๆแล้วมันไม่เปิดตามนะ ซึ่งไอตัวนี้ บอกให้ดู ไอตัวนี้เนี่ย ที่ติดมากับกล้องตัวนี้นะ ทั้งหมดเลย มันเป็นสนิม แล้วเวลาเราหมุนเนี่ย หมุนปรับISO มันจะไม่ปิดตามแบบนี้ คือไม่ว่าจะหมุนยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังคาไว้ที่เดิม ซึ่งเนื่องจากมันเป็นสนิมทั้งหมดนะครับ พี่หนึ่งก็เลยต้องถอดล้างสนิมขัดออกแล้วก็ประกอบใหม่นะ แล้วก็ใส่ไว้ในตัวนี้เรียบร้อย มันก็หมุนได้ นี่ โอเคนะ แล้วทีนี้ตอนที่เทสกล้องจากตัวนี้ที่มาเนี่ย คือไฟมันเข้านะ ไฟวัดแสง over ทำงาน speed ที่ auto ทำงาน shutter B ทำงาน ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็เลยจัดการเปลี่ยนเสร็จให้เรียบร้อย ทีนี้พอมาลอง test ดู มันจะมีบางช่วงที่เราปรับ auto แล้วอยู่ในสภาวะแสงน้อยๆ speed มันจะทำงานปกติ คือทำงานไม่ช้าลงนะ มันเหมือนทำงาน speed เดียวในบางช่วงเวลานะ คือบางทีมันก็เป็น บางทีก็ไม่เป็น ก็เพิ่งมาเจออาการนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะโอเค คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้อธิบายให้ละเอียดนะ เกี่ยวกับไอ้พวกยาชิก้าที่กำลังฮิตกันอยู่นะแล้วก็ใช้เหรียญหมุนปิดเข้าไปอีกทีหนึ่ง มันเหมือนปิดไม่ค่อยจะอยู่นะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ ไฟเช็คแบตมาดู ไฟเช็คแบตติด ไอ้ไฟเช็คแบตติดเนี่ย ก็ใช่ว่าตัวกล้องจะทำงานปกตินะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะ บางที บางคนกดไฟเช็คแบตติดแล้วคิดว่ากล้องทำงานปกติไม่ใช่นะครับ ไฟเช็คแบตเป็นแค่ หลอดไฟ ต่อกับสายไฟยาวๆมา ต่อเข้ากับรางถ่าน แล้วก็มีแผงวงจรอยู่ตรงนี้ แค่นี้เอง แล้วทีนี้เราก็มาเช็คกันพี่หนึ่งจะเช็คให้ดูก่อน ภายในจัดการให้หมดแล้วเท่าที่จะจัดการได้นะครับ เพราะว่า ถ้าใช้น้ำยาแรงกว่านี้ มันก็จะดูสะอาดแหละ แต่สีจะลอกหมด เพราะว่าสีมันไปกัดตัวเหล็กหมดละ ถ้าถูแรงๆหรือว่าใช้น้ำยาแรงๆเนี่ย สีพวกนี้ถลอกหมดแน่นอน นะ ก็เลยจัดการเท่าที่จะทำได้นะครับ ทีนี้ มาเรามาลองชัตเตอร์ B กัน ชัตเตอร์ B นะ f 1.7 ขึ้นชัตเตอร์ กดถ่าย นี่นะ ชัตเตอร์ B เปิดหมดนะ และทีนี้พี่หนึ่งจะหรี่รูรับแสงตั้งแต่ f 1.7 ไป f 16 หมุนทุกคลิกนะ แล้วทีนี้จะปล่อยมือ อีกทีนึงชัตเตอร์ B เนี่ย 1.7 เห็นไหมไฟ slow ติดนะ ดูในช่อง ไฟ slow ติดชัตเตอร์ B กดถ่าย ปล่อยนิ้ว ทีนี้จะมา auto ขึ้นชัตเตอร์ f 1.7 ถ้าหัน ใส่ไฟ ไฟ over ก็จะติดเนี่ย แตะไปนิดเดียวมันก็ขึ้นละ เห็นไหม ไฟ over ติดกดถ่าย เบสเปิดหมดนะ speed ทำงาน ทีนี้ถ้าเราปรับมา f 16 แล้วขึ้นชัตเตอร์ พี่หนึ่งจะกดถ่ายนะ มา เหมือนเดิมกดถ่าย เห็นไหม เสียง speed ก็จะช้าลง เดี๋ยวให้ดูในนี้ ไฟ slow ก็จะติด เปิดรูรับแสง f1.7 และจะปิดวัดแสงนี่นะ แต่ทีเนี้ยเท่าที่สังเกตอาการของกล้องตัวนี้ เหมือนวัดแสงเนี่ย จะทำงานไม่ค่อยสัมพันธ์กันกับตัวชัตเตอร์เท่าไหร่นะ ในโหมด auto ในบางช่วง เนี่ยซึ่ง speed ช้าๆหรือ speed ไวๆเนี้ย เหมือนจะเป็น speed เดียวกันทั้งหมด เดี๋ยวปิดวัดแสงแล้วกดถ่าย เห็นไหม เหมือนจะเป็น speed เดียวกันทั้งหมด แต่บางช่วงที่ลอง test เนี่ย มันก็ปกติ ไฟ slow ก็ติด ซึ่งอันเนี้ย น่าจะเป็นสาเหตุจากวัดแสง ที่มันควบคุมกับชุดชัตเตอร์เนี่ยนะครับ ซึ่งนอกนั้นก็ไม่มีปัญหา ตัวล็อกชัตเตอร์ ถ้าเลื่อนมาที่ตัว L เนี่ย มันก็กดไม่ลงอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นแกนแล้วก็ไอ้กาวที่มันค้ำกับไอ้ตัวกรอบเนี่ย มันไปดันไว้อยู่ พอปลดออก มันก็กดถ่ายได้แค่นั้นเอง ไม่ได้มีกลไกอะไรเยอะมาเลย ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วจัดการให้หมดแล้วแหวนโฟกัส ลื่นนะ แล้วก็ self timer ขึ้นชัตเตอร์ ดึงลง กดถ่าย timer วิ่งนะ เดี๋ยวฟังเสียงชัตเตอร์เอา timer ทำงานปกตินะครับ shutter B อ่ะ shutter B อีกทีหนึ่ง กดถ่าย เบสเปิดหมดนะ ส่วนที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เดี๋ยวจะเก็บงานให้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะเช็คดูให้นะ แต่ถ้าถามว่าตัวนี้ทำงานปกติไหม อันนี้เท่าที่ใช้ Yashica มาแล้วก็เท่าที่จับมาก็คือตัวนี้ ในที่มืดๆ speed บางทีจะไม่ช้านะ speed จะไม่ช้าตามแสงใช่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าถ่ายปกติ ตัวนี้ถ่ายได้ ตอนกลางวัน auto F5.6 กดถ่ายได้ปกติ ข้างในช่องมอง Rangefinder ล้างให้แล้ว Parallax จางนิดนึงนะครับ ตัวโฟกัสชัดนะ ตั้งจูนให้แล้ว มีอะไรอีกเอ่ย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ก็จะแจ้งอาการไว้ว่าเจ้าตัวนี้ ถ้าในที่แสงน้อยๆ speed อาจจะทำงานไม่ช้านะ ในที่แสงน้อยๆ น่าจะเป็นที่ตัววัดแสงที่มันขึ้นสนิมนะครับ เพราะว่าตอนแรกมาเนี่ยหมุนอย่างเงี้ย แล้วมันไม่เปิดเลยนะ คือเป็นสนิมแบบ สนิมหนักมากอะ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะกับ เทส ยาชิก้าตัวนี้ ส่วนชิ้นส่วนตัวที่เหลือเนี่ย ชิ้นส่วนพวกนี้พี่เหน่งก็จะใส่ถุงไปแบบนี้นะ แล้วก็จะส่งคืนเจ้าของนะครับ ไปแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าให้ประกอบกลับเนี่ย คือสภาพมันเป็นแบบเนี้ย ไอ้ส่วนกระจกนี้ก็เอาไม่ออกนะ เพราะว่าน็อตเป็นสนิมตายแล้ว โอเค แล้วก็มีฟิลเตอร์นะ เดี๋ยวฟิลเตอร์เนี่ยจะใส่ไปในตัวกล้องนี้ให้ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ก็แจ้งรายละเอียดแล้วก็เผื่อไว้แล้วกัน เผื่อไว้ว่า น้องๆคนไหนที่จะเลือกยาชิก้าเนี่ย อยากจะลองเล่นยาชิก้าดูแล้วอยากจะใช้งานดูเนี่ย คือบางทีอ่ะ อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะว่าใส่ฐานไปกดไฟเช็คแบตติดอย่างเงี้ย เนี่ย ก็ใช่ว่าระบบจะทำงานเสมอไปนะ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าจะเช็คต้องเช็คให้ละเอียดนิดนึงก่อนที่จะซื้อเนาะ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ